สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเที่ยวทั่วไทยครับวันนี้เที่ยวทั่วไทยพาคุณผู้ชมเดินทางมากันที่จังหวัดลำปางครับสำหรับใครนะครับที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดลำปางแล้วห้ามพลาดที่นี่เด็ดขาดครับเพราะที่นี่คือวัดพระธาตุลำปางหลวงนั่นเองครับซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวลำปางมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะครับอีกทั้งครับยังเป็นวัดเรียกว่าเป็นพระธาตุประจำปีของคนที่เกิดปีฉลูอีกด้วย คุณผู้ชมครับวัดพระธาตุลำปางหลวงตั้งอยู่ที่ตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคามีความสวยงามและอลังการด้วยศิลปะสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นในแนวกำแพงใหญ่ซึ่งทอดยาวกั้นทุกอย่างไว้ในบริเวณวัด เดินขึ้นไปครับตามบันไดนาคจนถึงประตูซุ้มโค้งหรือประตูโขงที่ส่วนบนมีลายปูนปั้นเป็นกรองวิมานมีนาคและหงส์ตามชั้นต่างๆจนถึงยอดดูสวยงามยิ่งนักครับข้างบนด้านหน้าจะเป็นพระวิหารหลวงเป็นวิหารเปิดโล่งขนาดใหญ่เป็นวัดไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับคุณผู้ชมครับและนี่คืออีกหนึ่งสิ่งเขาเรียกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับเป็นการหักเหของแสงบริเวณนี้คือซุ้มรอยพระพุทธบาทนั่นเองครับด้านในนั้นมีแสงผ่านอย่างเดียวก็คือแสงตรงรูตรงนั้นเองครับแต่ว่าภาพที่ปรากฏเป็นภาพของพระธาตุที่กลับหัวถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์นะครับที่เกิดขึ้นณที่แห่งนี้นั่นเองครับเวลาขึ้นไปต้องถอดรองเท้าด้วยแต่ที่สำคัญครับผู้หญิงห้ามขึ้นครับผู้ชายขึ้นได้อย่างเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับ และนี่ครับคือวัดพระธาตุลำปางหลวงนั่นเองครับสำหรับวันนี้เที่ยวทั่วไทยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ